เอามันไปเติมหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะลอยแยกเลยเขามีไอ้ถังขาวขุ่นๆอยู่อ่ะ จะแยกเห็นเห็นเลย เปลี่ยนถังได้แล้ว นี่ยังเป็นน้ำอยู่เลย เล่นไม่หมด
จะได้รู้คือถ้ามันไม่ทำงานจริงๆก็ต้องเอาลงออกมาให้มันเคาะให้มัน
มาลอง ยืนซ่อมเข้าวางนี่ดิเข้าวางนี่ดิ
รู้ตัวก่อน นะ
นี่เอาวางนี้เออ
ผู้ใหญ่ไปผมว่าจะไปให้ผู้ใหญ่เปิดผมจะไปดู
ฝากเตือนภัยพี่น้องนะครับ ที่ชอบของถูก ซื้อน้ำมันมา 20 ลิตร 500 บาท แต่งานนี้ ซ่อมไปประมาณ 5,000 กว่านะครับ ฝากเตือนภัย ทุกๆคนด้วยครับที่ชอบของถูก ฝากเตือนเพื่อนๆที่ชอบของถูก น้ำมันหมูข้างทางที่เป็นทั้งถังที่เขาตวงขายกันนะพี่ ก็คือ ไอ ผมไปซื้อมาถังหนึ่งมาเติมรถ ปรากฏว่าเป็นน้ำทั้งหมดมีน้ำมันลอยอยู่หน้าถังนิดเดียว พอเติมไปแล้วรถดับดูนะครับสภาพรถต้องรื้อทั้งหมดเลย ทั้งกองทั้งถังน้ำมันรื้อทั้งหมดเลยเสียหายมาก ไม่โคตรกวนตีนเลยที่ผาน้ำทั้งนั้น อย่างเงี้ย แล้วใครรับผิดชอบอ่ะเนี่ย น้ำมันในถังนี่มีตั้งครึ่งถัง น้ำล้วนๆไม่มีน้ำมันเลย ดูได้เลยเนี่ยน้ำมัน เสียเวลาแล้วก็เสียค่ากรุงค่ากองอีก แล้วน้ำมันของเก่ามีตั้ง 40-50 ลิตร มัน เจอก็ต้อง เอาไม้แท่งกับบาลมัน
ยกเลยเดี๋ยวว่า
เดี๋ยว ออกโม้ไปหน่อยราคาซ่อม
เสียค่าต้องมาเสียค่าเปลี่ยนกวางอีก เรา เราก็เอา ดูก็ตรวจสอบดู